สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่หมูจะมาพูดถึงเรื่อง ordklasser อีกแล้วนะคะ จะมาอธิบายชื่อของมันให้จบเลยนะคะ ในในคลิปนี้เหลืออีกแค่ สาม ตัวคือตัว E ตัว K แล้วก็ตัว O พี่หมูอธิบายไปแล้วว่าทำไมถึงต้องรู้ ordklasser เนาะที่เราต้องรู้จัก ordklass เพราะว่าเราจะได้เรียกชื่อมันถูก เวลาเรียกชื่อมันถูก แล้วก็รู้ว่าคำคำนั้นเป็นคำประเภทไหน เราจะได้รู้ว่ามันจะเอาไปใช้อยู่ในประโยคยังไง แล้วก็จะไปเปลี่ยนรูปร่างมันยังไงง่ายขึ้นนะ แล้วก็ช่วยให้เราจำศัพท์ง่ายขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคำแรกเลยค่ะตัว E ค่ะ interjektioner เป็นคำอุทานนะคะคำอุทานอย่างเช่นพี่หมูเคยให้ตัวอย่างไปแล้วอย่างคำว่า fy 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 อย่างเงี้ยนะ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 อย่านะ อย่างคำว่า tusan อย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำอุทาน เวลาที่โมโหอะไรหรือโกรธอะไร แล้วก็มีการอุทานออกมานะ อย่างคำว่า aj เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำต่อไปค่ะตัว K ค่ะ konjunktioner เป็นคำสันธานคำสันธานคืออะไรคะแปลไทยเป็นไทยให้หน่อยนึงคำสันธานนะคะเป็นคำที่เอามาเชื่อมคำหรือเอามาเชื่อมประโยคสองประโยคนะคะเพื่อให้ได้ความหมายสมบูรณ์อย่างเช่นคำว่า และ ฉันและเธอหรือเธอจะเลือกอันนี้หรือจะเลือกอันนั้นนะคะคำว่า och eller men ฉันจะทำอย่างนี้แต่เธอไม่ให้ฉันทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือคำสันธานเอาไว้เชื่อมนะคะเชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคก็ได้นี่อันสุดท้ายคือ adjective ค่ะ adjective คือคำคุณศัพท์นะคะ adjective คุณศัพท์คืออะไร adjective จะเอาไว้ขยาย substantive ก็คือคำนามที่เคยอธิบายไปแล้วนะคะ เอาไปขยายอย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีปากกา เราก็สามารถที่จะบอกว่าปากกาสีแดงนะหรือเราบอกว่าบ้านหลังใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ett stort hus อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีเนี้ยหวังว่าทุกคนจะเรียกชื่อ ordklass ถูกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หมูก็จะทำวิดีโอในรายละเอียดของแต่ละตัวเวลาที่พี่หมูจะพูดถึงว่ามันเป็นคลาสไหนเป็นคำประเภทไหน จะได้รู้นะคะ จะได้เข้าใจว่ามันจะมันหมายถึงยังไงแล้วไปใช้ยังไง ถ้าชอบก็กดหัวใจนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ไปให้คนอื่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดยังไงพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ